ทายาทซีพีเคลื่อนไหวหลังก้อยรัชวิน ได้ทายาทคนที่ 2 ทายาทซีพีเคลื่อนไหว IG ก้อย เรียกได้ว่าหลายๆคนก็เข้ามายินดีกันเยอะ ก้อยรัชวิน ตูนบอดี้สแลม ที่ได้คลอดทายาทคนแรกอย่างน้องทะเล โดยเธอนั้นได้เผยชื่อทายาทคนแรกว่า ทะเล นาเรคอร์ด เด็กชาย อาชวินคงมาลัย อาชวินผู้มีความซื่อตรง มาจากชื่อของก้อยรัชวิน ตูนบอดี้สแลม ที่มารวมกัน ล่าสุดทำเอาชาวโซเชียลแห่ยินดี เมื่อก้อยรัชวินประกาศข่าวดี กลางดึกหลังตั้งท้องลูกคนที่ 2 เป็นของขวัญวันเกิดสามีอายุครบ 44 ปี โดยระบุข้อความว่า 2 ขีดที่ไม่ใช่โควิดมาแล้วค่ะ ทุกคนรอกันมาหลายเดือน หวังว่าของขวัญชิ้นนี้จะถูกใจพ่อๆนะคะ รักที่สุด แท็กทะเลจะมีน้องแล้วครับ แฮชแท็กคลิปโมเมนต์ตอนพ่อๆตามมาเร็วๆนี้ ต้องบอกเลยว่าล่าสุดนางตาลี ทายาทซีพีนั้นก็อดไม่ไหวโผล่ไอจีก้อยรัชวิน หลังประกาศข่าวดีตั้งท้องทายาทคนที่ 2 โดยเธอนั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า ดีใจด้วยค่ะ